สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะสำหรับประจำเดือนมีนาคมกันนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเออความรักด้วยนะคะ คุณมีเหตุที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักไม่ว่าจะให้กับคนรักคนในครอบครัวหรือบุตรบริวารนะคะ มันจะมีเรื่องเสียเงินเข้ามานะคะ ส่วนท่านที่สมัครงานไว้นะคะสำหรับพุธกลางคืนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆนะคะ ท่านการการงานของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความเครียดความกังวล เพราะว่าท่านต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่านะคะ จะต้องเออวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับท่านก็ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็มีความกังวลนั่นแหละค่ะว่างานของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ การเงินนะคะ การเงินของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนค่อนข้างที่จะ เป็นเงินหมุนนะคะ มีเข้ามาแล้วก็ออกไปมีค่าใช้จ่ายรออยู่ตลอดนะคะ อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ ท่านที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็จะมีปัญหา กันบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานต่างๆนะคะ ส่วนท่านที่เป็นโสดนะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่านะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจใครนะคะ แต่ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ ไม่ว่าอุปอุปสรรคจะมีมายังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณก็สามารถผ่านไปได้นะคะ ในเดือนมีนามีนานี้นะคะ ส่วนปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดตาตาสั้นเป็นต้อเกี่ยวกับตานะคะ ก็ให้ไปเช็คนิดนึงนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุก็ไม่มีนะคะ วันพุธกลางคืนนะคะ ค่ะ ปัญหาต่างๆนะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางคืนนะคะ แก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ